อัปเดตผลคะแนนโหวตของน้องอิงเมื่อคืนโดยพี่ฟรีคมชัดลึกอวอร์ดนะครับเดี๋ยวมีเสียงพูดเล่าเหตุการณ์ ชั่วโมงสุดท้ายของการปิดโหวตว่าเป็นแบบไหน KA 3 ใครนำใครห่างกันกี่คะแนนเดี๋ยวลุงสรุปนิดๆให้ฟังก่อนละกันก่อนจะสรุปฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนี่ยกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องบ้านทุ่งคาเฟ่วงเล็บลุงอ้วนชวนคุยไว้ด้วย นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงเป็นมาลัยให้ลูกสาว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  <coughs> เมื่อคืนก็ลุ้นกันยันเที่ยงคืนนะครับเราพ่อพ่อแม่อดตาหลับขับตานอนเพื่อที่จะสร้าง สิ่งมหัศจรรย์ให้กับลูกสาวอีกปีหนึ่ง ครับได้2 ปีปีหน้าก็คงจะไม่ได้ทุ่มอะไรมากมายขนาดนี้แล้วเพราะว่าได้2 ปีก็ถือว่าเป็นมาตรฐานของลูกสาวแล้วเนอะใครเห็นด้วยก็ลงคอมเมนต์มา <laughs> ก่อนไปนะฝากความห่วงใยไว้กับพวกเราก็คือสายตานะครับดูแลตัวเองให้ดีด้วย โดยเฉพาะคนสูงอายุคนแก่นะใช้แว่นตาตามท้องตลาดมันจะไม่มีตัวกรองแสงแบบนี้มันจะทำให้ตาเราเสื่อมไวขึ้นนะ อันนี้คือข้อเท็จจริงเลย ถามว่าใส่แล้วชัดไหมชัดโคตรๆชัดดีนะสักพักมันก็จะเสื่อมเพราะมันไม่มีตัวกรองแสง เลนส์มันไม่มีตัวกรองแสงทำให้ตาเราแสบน้ำตาหูน้ำตาไหลนะ ลุงแนะนำให้เปลี่ยนมาใช้แว่นที่มีตัวกรองแสงแบบนี้นะครับ แนะนำให้มาใช้แว่นที่มีตัวกรองแสงแบบนี้นะมันจะถนอมสายตาเรายิ่งอายุเยอะ ก็ต้องดูแลสุขภาพสายตานะ ใคร เปลี่ยนนะอยากเปลี่ยนมาเปลี่ยนได้ที่นี่เลยเนี่ย199ส่ง49เปลี่ยนได้ที่199ส่ง49เองนะ สายตาเราจะดีเราจะถนอมดวงตาเราดูได้นานไม่แสบไม่น้ำตาไหลนะครับนี่เลย199ส่ง49เมื่อคืนนะครับโอ้โหมันมากมากมากเลย ใคร ไม่ลุ้นนี่ถือว่าโอ้โหแฟนคลับไม่ใช่แฟนคลับลูกสาวตัวยงนะลุ้นกันเหงื่อตกเลยนะครับ ผลปรากฏว่าการอัปเดตของ คมชัดลึกโดยพี่ฟรีนะ พูดอยู่ชั่วโมงนึงก่อนที่จะปิดโหวต ว่าใครนำยังไงสรุปก็คือ สิ่งที่พลิกไปพลิกมามีอยู่4 สาขา สาขานักแสดงนำชาย นะหมอรำยูริแล้วก็อะไรกันลุงจำไม่ได้แล้วเดี๋ยวไปฟังกันแล้วกัน4 สาขาเนี่ยที่มัน คู่จิ้น มันพลิกไปพลิกมานะส่วนหมอรำลูกทุ่งหมอลำนะครับ มีการพลิกไปพลิกมาอยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะ KA 3เราเนี่ยมีตั้งแต่31ถึง36แล้วมี6คนที่เข้าไป เท่าที่ลุงวิเคราะห์ภาพรวมก็คือ ฟังคำพูดจากพี่ฟรีนะ ที่3ห่างจากที่1ที่2 15% ถือว่าเยอะ ที่3จะมาขึ้นเป็นที่1ที่2เป็นไปได้ยากเมื่อคืนนี้ก็เหลือเวลาอีกชั่วโมงเดียว แล้วก็ที่2และที่1ห่างกันแค่ 2% 2% แต่ฟังข่าวที่พูดแล้วสื่อออกมาประมาณว่า สัปดาห์ที่แล้วใครนำ ครั้งเนี้ยพลิก หมายความว่าทุ่มกัน6หลัก มากกว่า6หลักซ้อนกันไปข้างในเดี๋ยวไปฟังพี่ฟรีพูดดีกว่าแล้วก็จะได้เห็นรายละเอียดทั้งหมดว่าเป็นแบบไหนแล้วก็ช่วงสายๆบ่ายๆวันนี้ก็ ช่องของหมอลำสตอรี่ก็โพสต์ว่าน้องอิงนำอันดับ1จริงเท็จประการใดไม่รู้แต่ถ้าจะรู้ผลจริงๆก็ต้องไปดูวันที่14พฤษภาแต่นี่เป็นการวิเคราะห์เป็นการสปอยของ ช่อง คมชัดลึกอวอร์ดเองเลยนะ ฟังครับ
นะฮะ มีประมาณ3สาขาที่พลิกออกมา ฉะนั้นปุ๊บไม่รู้แหละว่าสาขาไหน นะฮะ ทำการบ้านกันดีๆนะ <laughs> ทำการบ้านกันดีๆนะ เนี่ยฮะไหน นะฮะ ทำการบ้านกันดีๆนะ <laughs> ทำการบ้านกันดีๆนะ เนี่ยฮะ คือนี่คือ spoil ได้แค่นี้จริงๆ spoil มากกว่านี้คือเรียกว่าเชียร์แล้วนะฮะ spoil มากกว่านี้คือเชียร์แล้วนะครับผม spoil มากกว่านี้คือเชียร์แล้วฉะนั้น นะครับผม บ้านคู่จิ้นวาย อย่านิ่ง1 2 3เดินไปเรื่อยๆอย่านิ่ง ถ้าเกิดว่า3จะสู้ยังสู้ได้1 2ถ้า1นิ่งปุ๊บ2กระโดดขึ้นเลยนะ เพราะเมื่อกี้เห็นคะแนนโหวตของ2มาแล้วนะมาเปิดก่อน สำหรับ K3 นะฮะลูกหมอลำ นักแสดงชาย นักแสดงหญิงไม่รู้สึกนักแสดงหญิงไม่เป็นห่วงแล้วก็ยูริ หมอลำวายูริ หมอลำวายูริ3อันนี้คือเป็นห่วงแค่นี้เลย หมอลำวายูริเป็นห่วงอันนี้คือคะแนน5ช่องทาง บอกแค่นี้แล้วบอกแค่นี้แล้วพอแล้ว บอกมากกว่านี้ก็คือเบลอแล้วนะ เดี๋ยวมาลุ้นกันเอางี้เดี๋ยววันพุธ จะมา spoil บอกว่าพลิกโผไม่พลิกโผโอเคป่ะ สัญญาเลย จะมา spoil บอกว่าพลิกโผไม่พลิกโผ แต่บอกไม่ครบทุก KA นะได้ป่ะล่ะ อย่าดราม่านะ <gasps> โอ้ my gosh เออฉันบอกแล้วฉันบอกแล้วว่า มันน่าเป็นห่วง เนี่ยหนูเป็นห่วงจริงๆเลยนะอะ ตอนนี้เพิ่มชายมาให้อีกอันหนึ่ง ยูริ อ่ะหมอลำ ชายยูริวายสี่สาขานี้น่าเป็นห่วงฉันว่ามีโอกาสพลิก เผลอๆเนี่ย เดี๋ยวนะขึ้นไปดูอีกรอบหนึ่ง <laughs> เอาจริงๆคือแบบ อันที่ไม่เป็นห่วงของฉันคือตอนนี้คือที่ไม่เป็นห่วงเลยก็คือ KA1 อ่ะฉันไม่เป็นห่วงแล้ว KA1 แหละห่างกันเยอะมาก ใช่ KA1 ห่างกันเยอะมากใช่ไหม KA2 เป็นไงบ้าง KA2 ทีมงาน KA2 เป็นไงบ้าง เธอนี่มันเลยมาแล้วเนี่ย222แล้วเนี่ย222แล้วเนี่ยเธอ ทุกคนครับตามสัญญานะ4 ทุ่มพี่ฟรีลงแล้วนะครับผมพี่ฟรีลงแล้วนะครับรบกวนทุกคนมา ประมาณ1ชั่วโมงแล้วเอาเป็นว่า ขอบคุณพี่ๆแฟนคลับทุกบ้านแฟนคลับทุกบ้านที่ติดตามกันอยู่นะฮะกับไลฟ์โค้งสุดท้ายของเรานะครับเดี๋ยวเราไปลุ้นผลรางวัลพร้อมกันในวันที่14นะครับผมพฤษภาคมนี้ในงานประกาศรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดนะฮะซึ่งงานนี้นะครับผมมีทั้งในส่วนของมอบรางวัลนะฮะให้กับคนที่แฟนๆนะครับหรือว่า FC นะครับที่สนับสนุนศิลปินมานะครับผมผ่านกิจกรรมประเภทยอดนิยมนะฮะหรือว่า Popular Vote รวมถึงประกาศรางวัลมอบรางวัลนะฮะในส่วนที่กรรมการคัดสรรหรือว่าประเภทยอดเยี่ยมนั่นเองนะฮะว่าจะเป็นรางวัลเพลงไทยสากลยอดเยี่ยมนะครับผมภาพยนตร์ยอดเยี่ยมนะฮะและก็ในส่วนของละครไทยซีรีส์ยอดเยี่ยมด้วยนะครับเดี๋ยวไปลุ้นผลรางวัลพร้อมกันและเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะครับผมอีกครั้งหนึ่งนะฮะในวันอังคารนี้กับวันพุธ2วันติดเลยวันอังคารนี้นะครับผมจะมีน้องๆนักแสดงนะครับผมจากซีรีส์เรื่อง <laughs> ลุ้นพลิกโผมากเลยอ่ะ ตอนนี้คือพี่ฟรีลุ้นพลิกโผมากเลยอ่ะคือ อ่ะสำหรับน้องๆบ้านศิลปินนักแสดงนำชายนะครับผม ลุ้นพลิกโผมากนะตอนนี้เพราะเติมกันไม่หยุดนะฮะไม่ใช่แค่5หลักนะครับผม <laughs> ไม่ใช่แค่5หลักเอาไม่อยู่จริงๆตอนนี้คือบอกเลยว่า5หลักเอาไม่อยู่แล้วนะครับผมตอนนี้ก็คือเป็น6หลักแล้วจริงๆนะฮะ6หลักแล้วจริงๆโอ้โห โอ้ my god เอางี้นะฮะ บอกไม่ได้เลยเพราะทุกคนเติมเข้ามาเรื่อยๆอ่ะคือคุณผู้ชมแฟนๆมีเวลาโหวตกันตลอดคืนนี้เลยอีกประมาณสัก2ชั่วโมงครึ่ง โดยประมาณนะฮะอีกประมาณ2ชั่วโมงครึ่งโดยประมาณแล้วก็เติมกันมาอยู่เรื่อยๆนะครับผมตอนนี้ที่เห็นว่าเติมเยอะสุดนะครับก็คือเป็นในส่วนของ LINE Shop นะฮะที่เติมมาเยอะสุดคุณ LINE Shop นะตอนนี้นะครับผมซึ่งคิดคะแนนเนี่ย 40% ด้วยกัน คิดคะแนน 40% ด้วยกันเยอะนะ ถือว่าเยอะมากเลยนะ ถือว่าเยอะมากเลยนะ แล้วก็ ขอดื่มน้ำก่อน แล้วก็ SMS นะครับผมก็เติมมาเรื่อยๆเหมือนกัน เสียงแตกไหมอะไม่รู้อะเสียงแตกไหมอะกลัวเสียงมันก้องมากเลยอะ สำหรับ K3 นะฮะลูกทุ่งหมอลำยอดนิยม นะครับผม ที่1กับที่2เฮ้ย พี่ก๋อ เธอ มันจะห่างกัน 2% บ่ได้เด้อ เอางี้ที่1ที่2พี่ฟรีไม่พูดชื่อนะว่าใคร นะฮะ ว่าใคร นะครับผมแต่ห่างกันแค่ 2% 2% เท่านั้นแต่ละ รอบที่แล้วห่างกันเท่าไหร่อ่ะ รอบที่แล้วห่างกัน 4% หรอ แต่รอบนี้พลิกนะ เพราะจำได้ว่ารอบที่แล้วอ่ะเป็น อีกบ้านหนึ่งอ่ะ แม่จ๋าแม่แม่อ่ะลุ้นเอานะแม่จ๋าแม่แม่ลุ้นเอานะลุ้นเอานะ ลุ้นเอานะ พร้อมมุมแล้ว <laughs> อ๋ออ่ะ ที่3หรอ เดี๋ยวนะ ที่3ที่3ที่3ห่างกับ ที่2โอเคที่3ห่างกับที่1ประมาณ 15% สู้ไหมล่ะแม่ ที่3ห่างกับที่1 15% ที่1กับที่2นั่นแหละห่างกับที่บอกไปนะครับผม ไม่ได้ไกลเลย อันนี้คือรวมทุกคนครับอันนี้คือรวม5ช่องทางนะฮะ นี่สกอร์5 Channel นะครับผม บอกได้แค่นี้1 2ห่างเปอร์เซ็นต์ส่วน1 2เป็นใครนั้นไม่พูดชื่อนะฮะคำนวณเอาบอกได้แค่นี้เลย อ่ะ พอไหมพอไหม โอเคไหม พอยังอ่ะ อยากรู้อะไรอีกอ่ะอุ๊ยสวัสดีทั้ง500คนด้วยโอเค ต้องบอกทุกคนอย่างนี้นะครับพี่ FC ทุกคนครับผมพี่ๆทุกคนที่ ร่วมกันโหวตร่วมกัน donate มานะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของช่องทางที่เป็นประเภทที่เราฟรีโหวตแล้วก็ประเภทที่ ต้องทุ่มทุนนะครับเงินสนับสนุนนะครับบอกอย่างนี้ครับว่ารายได้ส่วนหนึ่งจากการโหวตเนี่ยเรามอบให้กับสภากาชาดไทยนะฮะในโครงการจัดซื้อหาทุนเพื่อสร้างศูนย์บริการรักษาโรคมะเร็งครบวงจรให้กับโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะครับผม ก็คือเราจะได้ หาทุนนะฮะเพื่อไปสร้างศูนย์รักษาโรคมะเร็งนะครับครบวงจรไม่ว่าจะเป็นมะเร็งเกี่ยวกับมะเร็งจุดนั้นจุดนู้นจุดนี้ก็คือรักษามะเร็งทุกแบบนะครับผมเป็นศูนย์มะเร็งโดยเฉพาะเลยนะฮะซึ่งต้องบอกว่าคือยุคนี้เนี่ย นิดนึงก็คือแบบ เดี๋ยวเจอเซลล์มะเร็งโน่นนี่นั่น save ตัวเองนะทุกคนอากาศเอ่ยอาหารที่ทานเอ่ยการใช้ชีวิตความเครียดเอ่ยนะครับผมฉะนั้นปุ๊บทุกคน ต้องแบบ relax ตัวเองเพื่อให้ตัวเองมีความสุขนะ ฮะฟรีนเบคมาแล้วสวัสดีครับผมฟรีนเบคมาแล้วอุ้ย เดี๋ยวนะ จำได้งวดที่แล้วไรอันอันดับหนึ่ง ใช่จ้า อันนี้มีคนตอบแล้วนี่จำได้นี่งวดที่แล้วอ่ะจำได้นี่ว่าคือยังไงถูกไหมก็นั่นแหละก็เมื่อกี้ก็บอกไปแล้วว่า <laughs> ก็บอกมันมีพริกไง มันมีพริกไงหนู ก็อยู่ที่การทำการบ้านแล้วค่ะยังทันนะ ลองดูนะครับ อุ๊ยอันไหนจ้าคุณพี่บ้านไหนอะ หลังบ้านไลน์ช็อปโดนถล่มแล้วจ้าไหนบ้านไหนยังไงเนี่ยคุณพี่โบทพูดสิ เป็นใครนั้นไม่พูดชื่อนะฮะคำนวณเอาบอกได้แค่นี้เลย อ่ะ พอไหมพอไหม โอเคไหม พอยังอ่ะ อยากรู้อะไรอีกอ่ะอุ๊ยสวัสดีทั้ง500คนด้วยโอเค ต้องบอกทุกคนอย่างนี้นะครับพี่ FC ทุกคนครับผมพี่ๆทุกคนที่ ร่วมกันโหวตร่วมกัน donate มานะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของช่องทางที่เป็นประเภทที่เราฟรีโหวตแล้วก็ประเภทที่ ต้อง ทุ่มทุนนะครับเงินสนับสนุนนะครับบอกอย่างนี้ครับว่ารายได้ส่วนหนึ่งจากการโหวตเนี่ยเรามอบให้กับสภากาชาดไทยนะฮะในโครงการจัดซื้อหาทุนเพื่อสร้างศูนย์บริการรักษาโรคมะเร็งครบวงจรให้กับโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะครับผม ก็คือเราจะได้ หาทุนนะฮะเพื่อไปสร้างศูนย์รักษาโรคมะเร็งนะครับครบวงจรไม่ว่าจะเป็นมะเร็งเกี่ยวกับมะเร็งจุดนั้นจุดนู้นจุดนี้ก็คือรักษามะเร็งทุกแบบนะครับผมเป็นศูนย์มะเร็งโดยเฉพาะเลยนะฮะซึ่งต้องบอกว่าคือยุคนี้เนี่ย นิดนึงก็คือแบบ เดี๋ยวเจอเซลล์มะเร็งโน่นนี่นั่น save ตัวเองนะทุกคน
วิเคราะห์ได้ไหมว่าใครได้ที่หนึ่งลูกสาวเราหรือเปล่า <laughs> ถ้าวิเคราะห์ได้แบบไหนก็แล้วแต่เลยนะครับเอาคลิปนี้แค่นี้แล้วเจอคลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย <laughs>